คอคอดกระคือเส้นทางที่จะมีการขุดคลองให้เรือสินค้าให้เรือนำเที่ยวเนี่ยผ่านมาได้จะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของประเทศไทยนะฮะช่วงหน้าเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญเพราะว่าเส้นทางนี้เดิมทีหลายต่อหลายจุดเนี่ยมีความสำคัญมากหากเป็นจุดเดิมที่เรียกว่าแคบที่สุดคือด่านสิงขอนอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่จุดนี้ อยู่ตรงไหนฮะนี่คือด่านสิงขอนประจวบคีรีขันธ์ถ้าหากเจาะใช่เพราะว่าแคบที่สุดจริงๆประมาณสัก16 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ถ้าหากขุดไปเจอพม่าเต็มๆจุดนี้แคบที่สุดแต่ไม่สามารถจะขุดคอคอดกะได้จึงเลื่อนลงมาที่จังหวัดระนองซึ่งมีคาบเกี่ยวกับจังหวัดชุมพรตรงนี้สามารถที่จะลงทะเลได้เลยนะฮะแต่ท้ายที่สุด เรื่องนี้เริ่มใหม่มาอยู่ที่เส้นทาง 9A เส้นทาง 9A เนี่ยจะตัดผ่าน 5 จังหวัดสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชตรังและก็กระบี่เส้นทางนี้ระยะทางประมาณ100 กว่ากิโลเมตรฮะ กลายเป็นเส้นทางที่ถูกเคาะว่าถ้าหากสร้างเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด